เซตของเล่น อี พี ห้า ค่ะ มี ห้า อี พี ด้วยกันเหรอคะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเซตของเล่นแบบไม่ใช้ตังของน้องพริ้งวันนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่ะว่ามาเลย
เป็นเซตล้างมือค่ะ
เป็นเซตล้างมือไหนคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ประกอบด้วยอีเชื้อโรคที่เกาะมือเรา
อ๋อ อันนี้คือเชื้อโรคนะคะ คุณผู้ชมแล้วยังไงคะ
แล้วก็ที่ บีบสบู
ที่บีบสบู่นะคะ
่ แล้วก็ สบู่ที่บีบออกมาแล้วนี่
อ๋อ สบู่ที่บีบออกมาแล้ว แล้วก็มีมือพร้อม
ก๊อก ก๊อกน้ำแบบเป
เอาไหนไหน ไหนไหนิขอดูก๊อกน้ำหน่อย
ด
อ
แบบเปืิด
มก๊อกน้ำแบบเปิดแบบหมุนเหรอคะ
แบบนี้แบบปิด
อ๋อ แบบนี้แบบปิด อ๋อ นี่คือก๊อกน้ำนะคะ อี พี นี้คือแบบเป็นของเล่นที่ไม่ได้ใช้ตังค์ เพื่อนๆสามารถเอาวิธีของน้องพริ้งไปเล่นได้ใช่ไหมคะ วาดเองเล่นเอง ไม่เสียตังค์เลย
ใช่ค่ะ มือมือมันง่ายมากแค่เอามือเราวาง
เออมือมือทำยังไงนะ
วางวางมือของเราลงแล้วก็แล้วก็ตะแล้วก็เขียนรูปให้เป็นแบบนี้
อือหือ อือหือ
สุดท้ายก็ขีดตรงนี้
อือหือ
แล้วก็ระบายสีตามใจชอบได้เลยคะ
ระบายสี ทาเล็บสีแดงด้วย อัน่นี้น้องพริ้งทำเองเหรอคะ
หนูทำเองค่ะทำเองหมดเลยเหนื่อยมาก
โอ้ เก่งมากเลย อ่ะ ต่อต่อนะ ขั้นตอนสาธิตเลยค่ะ สาธิตเลยค่ะ
สาธิตเหรอคะ
อือหือ
อีเราก็แค่เอาเชื้อโรคที่ติดอยู่บนมือเข้าไปในมือ
อืม อือหือ
แล้วก็เอาสบู่มาแล้วก็บีบลงไปในมือ
อือหือ อ๋อ อันนี้คือสบู่นะคะ นี่สบู่ล้างมือนะคะ ทุกคน อ่ะ บีบลงไปละ อ่ะ
แล้วก็บีบลงไปแล้วก็ก็อีก๊อกน้ำมันปิดอยู่แล้วก็
ก๊อกน้ำปิดปิดอยู่ก็เปิด
อีหมุนตรงนี้
อ่ะ หมุนตรงนี้นิดนึง
แล้วก็มันก็เปิด
อ๋อ ตอนนี้เปิดแล้ว อ่ะ ใน ใน ถึงพอดูก๊อกน้ำที่มันเปิดก่อน อ่ะ ก๊อกน้ำที่เปิดมันจะมีน้ำไหลๆแบบนี้นะ
ฉันเล่นอยู่
อ่ะ และน้ำที่ยังไม่เปิดก็คือ เอ่อ ไม่มีน้ำไหล มันจะมีความแตกต่าง อันนี้ไม่เปิด อันนี้เปิดแล้ว โอเคนะคะ อ่ะ ป้ากันต่อ
แล้วก็ล้างมือ
ล้างมือ อ่ะ ล้างมือ
แล้วแล้วก็อีมันก็จะเป็นมือสะอา
มือสะอาดแบบนี้
ด
เย้ ล้างมือแล้ว
เย้
นี่ก็คือ
น้องๆเด็กๆทุกคนควรล้างมือนะคะ
รีวิว
ถ้ามือสกปรกให้ล้างมือแล้วใส่ใส่เจลแอลกอฮอล์มันไม่ได้นะคะ ต้องล้างมือด้วยนะคะ
โอเค
แล้วก็ต้องใส่สบู่ด้วยนะคะ
ใส่ชาบูโอเค
อันนี้เป็นการสาธิตนะคะ ไม่ใช่ทำจริงนะคะ
โอเค แล้วก็เป็นของเล่นที่ไม่ใช้ตังค์คุณแม่ชอบชอบค่ะ ใช่ไหมคะ โอเค งั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย แล้วก็บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย